อีกหนึ่งกรณีที่ฮือฮาก็คือกรณีที่กกต.มีมตินะครับแจกใบเหลืองให้แก่หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรนะครับเรื่องนี้ทางด้านของหัวหน้าพรรครักประเทศไทยก็ได้โพสต์ Facebook ส่วนตัวระบุนะครับว่าหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรต้องลาออกจากตำแหน่งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเพื่อเป็นการรักษามาตรฐานการเมืองของพรรคประชาธิปัตย์เหมือนกับที่นายอภิรักษ์โกษโยธินเคยทำก่อนหน้านี้ครับ นายชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์หัวหน้าพรรครักประเทศไทยได้โพสต์ Facebook ส่วนตัวชูวิทย์ I am number five ระบุว่าการที่คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.มีมติ 3-2 เสียงให้ใบเหลืองแก่หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครจากกรณีผู้สนับสนุนการหาเสียงเลือกตั้งปราศัยโจมตีให้ร้ายพรรคการเมืองฝ่ายตรงข้ามซึ่งเปรียบเสมือนการให้ทุกข์แก่ท่านทุกนั้นถึงตัว และนับเป็นแฮตทริกของพรรคประชาธิปัตย์ในตำแหน่งผู้ว่ากทม.เนื่องจากก่อนหน้านี้นายอภิรักษ์โกษโยธินเคยโดนขณะอยู่ในตำแหน่งเมื่อคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ชี้มูลความผิดคดีรถดับเพลิงมูลค่าโครงการกว่า 6,000 ล้านส่งให้ศาลฎีกาแผนกคดีอาญานักการเมือง ซึ่งพรรคประชาธิปัตย์ให้นายอภิรักษ์ลาออกจากตำแหน่งมาต่อสู้คดีมีการเลือกตั้งใหม่และได้หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์เป็นผู้ว่ากทม.ดังนั้นครับด้วยมาตรฐานเดียวกันหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์ต้องลาออกจากตำแหน่งเพราะเป็นมาตรฐานของพรรคประชาธิปัตย์ที่ต้องการการเมืองที่สะอาดชัดเจนและเคารพองค์กรอิสระทั้งปปช.และกกต.นายชูวิทย์ยังบอกได้ว่าพรรคประชาธิปัตย์หากไร้ซึ่งตำแหน่งผู้ว่ากทม.แล้วจะไม่เหลืออะไรถึงขั้นสิ้นไร้ไม้ตอกเพราะการเมืองสนามใหญ่ระดับประเทศตั้งแต่ภารโรงยันหัวหน้าพรรคก็ฝากความหวังไว้ที่นายสุเทพ เทือกสุบรรณเพียงคนเดียวเท่านั้นครับ